สวัสดีครับพี่น้องป้องปายโอ้บรรยากาศชิวๆมาฝากพี่ตอนน้องอีเช่นเคยครับผม นี่ครับผมบรรยากาศ ที่นั่งเล่น เทือกเขาได้พี่น้อง บนเขาครับผม บรรยากาศร้านอาหาร สุดแสนจะชิลมากครับผมนั่งกลางหิมะ นี่ครับผม นี่ร้านอาหารนี่พี่น้อง นี่ครับผม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวจาก เตาครับผม นี่ครับผม บรรยากาศชิลมากครับ โอ้ได้อะไรครับพี่เยอะแยะเลย ป๊าด
แล้วมันอยู่ไหนกันล่ะ
อยู่นู่นพี่เดินไปเลยครับผมอยู่นี่ครับผม นี่ครับผมบรรยากาศนั่งชิลกันครับผม นะครับ ใช่มั้งครับพี่ ครับผม
ให้น้ำมันดึงอเล็กไฟฮะ เอาเล็กเอาเลย
ไม่โอ้
แล้วจะสีกันไหมลูกนะ
นี่ครับผม โอ้อะไรแฮมเบอร์เกอร์เลยครับพี่ โอ้โหน่ากินจังเลยนะพี่เนาะครับผม
นี่ก็ไม่ได้
บรรยากาศโอ้
โอ้ยติ๊กก็เอาดิ
อ่ะเดี๋ยว เสียมาแล้วนี่ไม่แอนไหมแอนเราไม่กินข้าวนะแอน
นี่บรรยากาศ เท่มากครับผม อันนี้วัยรุ่นครับโต๊ะวัยรุ่น นี่ไฟด้วย
ที่สั่งซื้อต่อ